นี่เป็นภาพพันไม้ด่างหลากหลายชนิดที่ปลูกไว้ภายในสวนเพสโตการ์เด้นอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีของนายเดชนทีแสงจักรซึ่งแต่ละต้นล้วนเจริญเติบโตสวยงามนำไปขยายพันธุ์เพิ่มจำนวนได้อย่างต่อเนื่อง โดยนายเดชนทีได้กล่าวว่าตนเป็นคนที่ชื่นชอบปลูกต้นไม้โดยเฉพาะอย่างยิ่งไม้ด่างเนื่องจากมีความสวยงามเป็นเอกลักษณ์โดยตนนั้นเริ่มปลูกไม้ด่างมาได้ประมาณ3ปีแล้วส่วนการดูแลให้น้ำก็รดน้ำตามปกติเหมือนปลูกต้นไม้ทั่วไปแต่ที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือต้องให้อยู่ในโรงเรือนมีแดดรำไรและก็ดูแลป้องกันเรื่องของแมลงศัตรูพืชส่วนปุ๋ยที่ใช้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปุ๋ยคอกเป็นหลักส่วนการขยายพันธุ์ก็ทำไม่ยากเนื่องจากไม้ด่างที่ปลูกจะมีรากอากาศที่ง่ายต่อการขยายพันธุ์ด้วยการปักชำซึ่งจากที่ตนปลูกไม้ด่างมาประมาณ3ปีไม้ด่างที่ปลูกไว้ล้วนเจริญงอกงามและก็ขยายพันธุ์ได้ดีซึ่งขณะนี้ตนก็ได้ปลูกขยายภายในสวนเพื่อให้มีความหลากหลายเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่องสำหรับผู้ที่สนใจต้องการศึกษาและเปลี่ยนเรียนรู้สามารถแวะเข้าเยี่ยมชมภายในสวนได้ที่เพสโตการ์เด้นอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีครับ
ครับ
ทำแนวคิดครับที่ได้เลือกที่จะทำเรื่องของเพาะเลี้ยงไม้ด่างนี่ครับ
คือ ผมว่ามันเป็นไม้สวยงาม
ครับ
แล้วมันก็ไปได้เรื่อยๆอะครับ
ครับ
แต่มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ตลาดมันขึ้นสูงมากๆเลยอะนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ แต่ผมว่านักเลี้ยงอ่ะก็ยังเป็นนักเลี้ยงก็ยังกลับมาเลี้ยงอยู่เหมือนเดิมครับ
อื ม
เพราะต้นไม้หรือจะเป็นปลาที่เรามีหรือทุกอย่างมันอาศัยพื้นที่อะครับ
อื
อืม
มครับครับเรา
คนที่ชอบก็ยังชอบเหมือนเดิม
ครับ เรานานหรือยังครับที่เรามาเลือกที่จะเพาะเลี้ยงไม้ด่างเนี่ยครับ
ได้ก็2-3 ปีแล้วครับ
2-3 ปีแล้วใช่ไหมครับ
เพราะว่ามันจะ เราดูเรื่องการตกแต่ง
ครับ
ของเราด้วยนะครับ
ครับ
ว่าตอนนี้เราต้องตกแต่งไอ้สวนของเราด้วยสวนเพสโตการ์เด้นครับ
อืม ครับครับยกตัวอย่างครับที่เห็นอยู่เนี่ยไม่ใช่ธรรมดาเลยต้นเนี่ย อือหือ
ต้นนี้สมัยก่อนน่าจะ ยอมที่จะเอาถ้าใครเห็นต้นนี้ก็คงจะยอมที่จะเอาผาดมาให้อะครับ
อืมต้นนี้แรกเอาผ่านเลยนะ
ได้แน่นอนนะต้นนี้ได้แน่นอนดูใบดิฮะดูใบ
<chuckles> อือฮึ โอ้ครับครับนี่ครับใบ
เผอิญมือผมเพิ่งไปทำบุษราคัมมา
ขนาดใหญ่เลย
เนี่ยดูฮะ
อือฮึ
สมัยก่อนก็คงเอาผาดมาแลกอะครับ
อัน ต้นนี้ต้นอะไรครับชื่อเขาครับ
อันนี้คือ Alocasia ครับ Serendipity
อืม
Variegated นะครับ
ครับครับ
ซึ่งเป็นไม้ยอดฮิตยอดนิยมไม้ตัวหนึ่งเลยในสมัยก่อน
ครับครับตอนคุณเดชเอามาเลี้ยงใหม่ๆเนี่ยเขาต้นขนาดไหนครับ
ก็สักประมาณนี้ครับ สักประมาณนี้
อือฮึ ครับอายุเขากี่ปีแล้วเนี่ย
อันนี้เหรอฮะโอ้ต้นนี้โตไวครับ
ครับ ครับ
ต้นนี้โตไวผมว่าประมาณ2 ปี
อือฮึ
นะฮะโอ้ใบนี้ดู
ครับ อือฮึ
ใบนี้ก่อน
ครับ
สวยงามนะฮะแต่ก็ยังสวยอยู่ดีคือถ้าเกิดคนชอบมันก็ยังสวย
ครับ
มันเป็นไม้สวยครับ
อืมครับครับเอายกตัวอย่างที่เด่นๆในสวนของเราครับเพราะว่าเยอะเหลือเกินครับ
โอ้
บางอะฮะ
ผมก็จะมีหลากหลายแต่ที่
ครับ
จริงๆพวกไม้ มอนสเตล่าพวกเนี้ย
ครับนี่นะครับ
มอนสเตล่าพวกออเรียเนี่ยผมชอบโดยส่วนตัวอยู่แล้วนะครับ
ครับ ครับ
นะฮะอันนี้ ไอโฮเซบรูโน่นะครับ
อืมครับ
ซึ่งก็เป็นไม้ปกติที่แล้วแต่คนจะชอบ
ครับ
อันนี้เป็นพวกก้านส้มครับ
อ๋อก้านส้ม
ก้านส้มนี่เขาไม้ยอดนิยมอยู่แล้วครับ
ดูเหมือนจะยอดฮิตนะก้านส้มเนี่ย
ครับ
ครับอื้อฮือ
เขาจะฮิตก็ยังฮิตกันอยู่นะครับ
ครับ
ราคาก็ยัง
อย่าง
ราคาตอนนี้ก็ใบละในตลาดก็ใบละ 8-9 พันถึงหมื่น
อืม
เขาเล่นเป็นใบนะครับ
ครับ เขา
แต่สมัยก่อนนะใบหนึ่งเป็นแสน
คือพอเขามาเขาก็ คือเขามาเอาเขาจะติดรากไปด้วยอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ครับนี่ผมก็ชอบนะครับอัน
อา
นี้ฟิโล
ครับ
เป็นสตรอเบอรี่เชคนะครับ
อืม
ชอบคือเราชอบโดยส่วนตัวนะ
ครับๆอันนี้อะไรครับเนี่ย
ครับ อันนี้พินนาคครับ
อือฮึ
พินนาคต้นนี้ใบสวย
ใช่ครับ
แต่จริงๆมาเชื้อเดียวกันหมดพินนาคที่มี
อือฮึ
อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่น่าเก็บนะครับเนี่ยอัน
ครับไหนครับ
นี้ครับ
อ๋อครับ
อันนี้เป็นไอ้มอนสเตล่า
ครับ
มิ้นที่เขาเรียกว่ามิ้น
อือฮึ
แต่อันนี้เป็น ไม่ใช่เป็น X ถ้าเกิดเป็น Daily X หรือเป็นโบซี X เนี่ยมันจะเป็นพวกไฮบริดแต่อันนี้ไม่ใช่ไฮบริด
อือฮึ
อันนี้โบซีเอนา
อือฮึ เป็นพันธุ์แท้เขาเลยเหรอ
มอนสเตล่าโบซีเอนา mint variegated นะครับ
อืม
ซึ่งอันเนี้ยหายากนะไม่ใช่หาง่ายนะ
ครับ อือฮึ
แล้วก็ยังคงเล่นกันอยู่นะครับ
ครับ
คงเล่นกันอยู่แต่สมัยก่อนนะแพงมากสมัยก่อนใบหนึ่งต้องมี
เห็นเห็นสักครู่
3-4 แสนบาท
อืม
ครับต่อหนึ่งใบ
ครับๆแต่เดี๋ยวนี้ก็ราคาเริ่มลงมา
ก็ยังเล่นกันอยู่
ครับ
แต่เป็นราคาหลักหมื่น
อือฮึ อืมครับๆเมื่อสักครู่เห็นน้องเข้ามาเลือกเอาพันธุ์อะไรครับ
ครับผม
ต้นอะไรครับ
พินนาคกับ พินนาคกับ ก้านส้มครับ
อ๋อเป็นหน้ากับก้านส้ม
ใช่
ครับๆเห็น
แล้วก็อีกอันหนึ่งที่เขาไปก็เป็นไอ้บุษราคัมครับ
อ๋อบุษราคัมอืมครับ
บุษราคัม
ครับ
อย่างประกายดาวนี่เมื่อก่อนก็ประกายดาวสวยนะครับเนี่ย
ไหนครับ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ราคาเรื่องราคาก็จะลดลงนะครับแต่มันสวยสวยสวยเป็นไม้ที่สวยสวยอยู่แล้วนะครับ
นี่ ลดลงไปแล้ว ครับ ครับอันนี้ประกายดาวนะครับ
ครับ
อ๋อครับๆๆดูแลยากไหมครับสำหรับไม้ด่างครับ
จริงๆเหมือนกันเลยครับของมีชีวิต
ครับ
ไม่ยากไม่
ครับ
ขอให้แต่ดูเรื่องแมลงดีๆอะครับ
อืมเขาต้องอยู่ในที่ร่มแบบนี้ไหมเพราะว่าผมเห็นส่วนใหญ่จะอยู่ในโรงเรือนครับอืม
ต้องครับต้อง ส่วนใหญ่ต้องมีสแลนครับเพราะจริงๆเขาจะเกาะต้นไม้ใหญ่
อ๋อ อืมให้เห็นแดดพอรำไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
อืมถ้าถูกแดดจัดนี่อาจจะส่งผลกับการเจริญเติบโต
เนี่ยโอ้โหเต็มไปหมดเลยครับเนี่ย
อ๋อครับๆแล้ว
เต็มจริงๆจัง
เราต้องให้ปุ๋ยให้อะไรที่พิเศษไหมครับ
ๆก็ธรรมดาผมก็ให้ปุ๋ยคอกปกติ
อืม
หรือถ้าเกิดใครจะให้ออสโมโคสอะไรอย่างนี้ก็ได้ครับ
ครับ ครับๆเลี้ยงมานี่2-3 ปีแล้วมีปัญหาอะไรไหมครับ กับการเจริญเติบโตของเขา หรือว่า
ไม่นะเราครับทำได้ดีขึ้นอีก
อะไรที่จะเกิดความสูญเสีย อืมยิ่งมีประสบการณ์
อ๋อ
ยิ่งสามารถขยายพันธุ์ได้ดีขึ้น
ใช่
ครับเขาขยายพันธุ์ยากไหมครับ
ต้นไม้ มาไม่นะครับเพราะมันเป็นไม้รากอากาศ
อ๋อ
อย่างเช่นอย่างเงี้ยมันก็จะ
รากอากาศหมายถึงไงครับพออธิบายได้ไหมครับ
เนี่ยฮะมันจะมีรากของมัน
ครับ
อย่างเงี้ยเห็นไหมฮะ
ตามข้อเขา
ใช่
อ๋อตามข้อเขาก็จะมีแทงรากขึ้นมา
ก็สามารถเอาไปปักชำได้เลย
แสดงว่าตัดตรงใต้ข้อนิดหนึ่ง
ใช่ครับได้เลยครับ
ครับ แล้วก็ไปปักชำ
ปักชำได้เลย
แล้วถ้า
แต่
ตัดแยกเป็นข้อๆก็ได้
ได้
อ๋อ
จริงๆทำได้เลยครับ
ครับแต่ว่าที่ดีก็อาจจะปลายๆสัก2-3ข้ออย่างงี้ใช่ไหมครับ <chuckles> หรือไงครับ
ก็แล้วแต่ครับเขาจะเรียกสองอย่างคือไม้ยอดกับไม้วางข้อ
ครับ อ๋อนี่ไม้วางข้อแล้วไม้ยอดล่ะครับ
ไม้ยอดก็จะเป็นอย่างนี้เป็นยอดเนี่ย
อาใช่ๆไม้ยอดนี่เขาขยายพันธุ์ยังไงครับ
อันนี้ยอดแล้ว ก็ เนี่ยเหมือนกันฮะเขาจะมีรากอากาศนะฮะ
อ๋อเหมือนกันดูที่รากอากาศเกิดตรงไหนแล้วก็ตัดที่ใต้รากอากาศ
ครับ ใช่ใช่ ครับครับ
อ๋อแล้วก็ไปปักชำเหรอครับ ไป
ก็ลงดินได้ครับลงดินแล้วก็อบ
ลงดิน ครับ อือฮึ
การอบก็คือนำไว้ในถุงพลาสติกหรือนำไว้ในภาชนะที่
ครับ
ปิด
อือฮึ
ให้ออกซิเจนเข้าได้น้อยครับ
อืมเขาแข็งแรงสักระยะหนึ่งแล้วค่อยเอามาเลี้ยงตามปกติ
ใช่ใช่ใช่
อืมครับเป็นยังไงบ้างครับตลาดตอนนี้อะหลายคนบอกว่าเลี้ยงพอเริ่มเลี้ยงแล้วก็เลิกเลี้ยงไปแล้วก็เยอะอยู่เพราะว่ามาตอนเริ่มเลี้ยงตอนเห็นว่ากระแสพุ่งๆแรงๆอะไรอย่างเงี้ยอา
แล้ว
ของเราเป็นไงบ้างครับ
ต้องถามว่าเราถ้าทำเป็นอาชีพอ่ะมันก็ไปต่อได้ครับต้นไม้สวยงามยังไงก็มีคนซื้อ
ครับ ครับ อือฮึ
แต่ถ้าเกิดในช่วงที่มันขึ้นเยอะอ่ะอันนั้นคือเป็นเรื่องของกระแสละ
ครับ
ใช่ไหมฮะแต่หลังจากนั้นอ่ะคนที่เขามีสวนมีอะไรเขาก็ยังทำต่อไป
ครับ ครับแต่ว่าราคาอาจจะไม่ได้พุ่งปรี๊ดเหมือนช่วงนั้นเท่านั้นเองแต่
ใช่แต่ก็มีกำไร
ถือยังไปได้เหมือนเดิมเพราะปกติเขาก็ไปได้ของเขาอยู่แล้ว
ใช่ ถูก ครับ
เพียงแต่ว่าช่วงนั้นพุ่งขึ้นมาทำให้คนที่เลี้ยงอยู่โชคดีเท่านั้นเอง
ใช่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 
อ๋อประมาณนั้น ครับๆอย่างคุณเดชก็เลี้ยงไปเรื่อย
โอ้ผมทำไปเรื่อยๆแหละครับ
ๆครับอืม
ก็ขยายไปเพราะเรามีที่
อืมครับๆๆเห็นมีหลากหลายพันธุ์เนี่ยถ้าผู้ที่สนใจครับอยากจะศึกษาเรียนรู้บ้างเพราะว่าอยากจะเลี้ยงไว้เพื่อชมเลี้ยงไว้ประดับเป็นสวนบ้างหรือว่าทำเป็นอาชีพในอนาคตบ้างเนี่ยครับเขาจะแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับคุณเดชได้ไหมครับแบบไหนไงครับ
ครับ เชิญเลยครับสามารถที่จะมาได้ที่
ครับ
Pesto Garden ครับ
ครับ
อยู่ จังหวัดชลบุรีนะครับ
ครับ
มาทางสาย7นะครับมอเตอร์เวย์
ครับ
แล้วก็ออกแยกพนัสนิคมครับ
ครับ
ก็อย่าไปพนัสนะฮะออกปั๊บก็ประมาณอีก
ครับ
4 กิโลเท่านั้นเองนะครับ
ครับ ก็คือ
มาทาง Google ได้เลยครับ
อืมครับ
Pesto Garden
ครับครับมีหมายเลขโทรศัพท์เพื่อให้ติดต่อสอบถาม แบบไหนยังไงบ้างครับเผื่อจะแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันก่อนที่จะเดินทางมาชมหรือว่ามา
ครับ
เลือกซื้อไปเลี้ยงไว้สักต้นสองต้นอะไรเงี้ยครับ
ครับ 093 ครับ
ครับ
694 ครับ 6364
ครับโทรมาได้ตลอดนะครับครับครับขอบคุณมากครับคุณเดชครับ
ครับผม ต้องขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ